จังหวัดสมุทรสงครามจัดพิธีมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครูขวัญศิษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นายสุพจน์ยศสิงห์คำรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดจัดพิธีมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครูขวัญศิษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์สร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษาในประเทศต่างๆให้กับนายสมชายสูญสิ้นภัยครูวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามที่ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์โดยมีนายสมภูมิธรรมายอดดีศึกษาธิการจังหวัดสมุทรสงครามและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามกล่าวแสดงความยินดีกับครูขวัญศิษย์ผู้ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกศิษย์และมีคุณูปการต่อวงการศึกษาการสร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตศิษย์ได้ก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จในชีวิตขอให้เป็นแบบอย่างในความเสียสละทั้งทางจริยธรรมการทำงานที่ทุ่มเทกับการสอนจนลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในหลากหลายแวดวงอาชีพ ด้านนายสมชายสูญสิ้นภัยครูวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามครูผู้ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์กล่าวว่ารู้สึกปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณกับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นอย่างยิ่งสิ่งสำคัญการได้เห็นลูกศิษย์ที่ตนเองสอนประสบความสำเร็จในชีวิตทำให้ครูมีพลังในการที่จะสร้างศิษย์รุ่นต่อๆไปให้ประสบความสำเร็จและมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป